ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ วันนี้พา เอฟ ซี แฟนคลับมาเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ พอดีมาตลาดค่ะ ตลาดแถวบ้านป้าเล็กนะคะ อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมาค่ะ วันนี้เขามีถนนคนเดินนะคะ ก็เลยพา เอฟ ซี แฟนคลับมาชมนะคะ ตรงนี้จะเป็นลานนะคะสำหรับให้สวเนาะมาทำกิจกรรมกันนะคะ ก็จะมีรำวงนะคะรำวงย้อนยุคเนาะ เอฟ ซี แฟนคลับท่านใดที่อยู่ พื้นที่ใกล้เคียงนี้นะคะ อยากมาเที่ยวหรือว่าที่อยู่ที่อื่นผ่านไปผ่านมาถนนมิตรภาพก็แวะเข้ามาได้นะคะ มาชมบรรยากาศของตลาด มาชมสวของเรานะคะ ลองเล่นเต้นรำเนาะ ก็จะมีมุมให้ถ่ายรูปด้วยค่ะ อาหารที่ขึ้นให้จะเป็นบางส่วนของอาหารที่อยู่ในตลาดเท่านั้นนะคะ จริงๆเขามีร้านเยอะมากๆค่ะ ถ้าใครหิวๆมานี่มีหวังเหนื่อยนะคะ หิ้วเหนื่อยค่ะ เพราะว่าของกินเยอะแล้วก็ราคาย่อมเยามากๆนะคะ ร้าน ร้านเยอะจริงๆค่ะ เป็นร้อยๆร้านนะคะ หรืออาจจะมากกว่าเนาะ ตามสายตาที่คาดคะเนนะคะ เพราะว่าหนึ่งซุ้มก็หนึ่งล้านนะคะ เยอะมากๆค่ะ ของกินก็เยอะมาก งานถนนคนเดินอำเภอสูงเนินนะคะ เขาก็มีแค่เดือนละหนึ่งวันเท่านั้นนะคะ อย่ามาผิดวันนะคะ มีทุกวันศุกร์สุดท้ายของเดือนค่ะ วันนี้ ยี่สิบหก เมษายนนะคะ ก็เป็นศุกร์สุดท้ายของเดือนค่ะ ก็ต้องรอต่อไปนะคะ ศุกร์สุดท้ายของเดือนค่ะ ก็จะมีอีกหนึ่งครั้งนะคะ แต่รับรองว่ามาเดินแล้วไม่ผิดหวังค่ะ ร้านค้าเยอะมากๆนะคะ ของกิน ก็ราคาไม่แพงค่ะ จริงๆค่ะ ราคาไม่แพงเลยจริงๆนะคะ ราคาแบบ จับต้องได้ทุกอย่างค่ะ เป็นงานที่ดีมากๆนะคะ จริงๆอยากให้จัดเพิ่มเนาะ คือสักสองวันต่อเดือนนะคะ เอฟ ซี จะได้มาทันนะคะ สำหรับงานนี้นะคะ ของกินเยอะจริงๆค่ะ ของใช้ก็เยอะราคาถูกค่ะ ก็ศุกร์หน้า เอ้ย ศุกร์สุดท้ายของเดือนนะคะ ใครอยาก มาชมบรรยากาศแบบนี้ก็มาได้นะคะ ศุกร์สุดท้ายของทุกเดือนค่ะ